ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง บนลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถนะครับ ผู้โดยสารที่จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งกรุณาระมัดระวังในการขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาใหม่ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 251 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุมคลองตาคตโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
251 ขึ้นป้ายสเตชันเรียบร้อยเตรียมความตามเร็วครับ